สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะ อั้มก็มาอยู่ที่ศาลาพระอรหันต์นะคะซึ่งอยู่ด้านหลังของอั้มนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะอั้มก็ตื่นตาตื่นใจนะคะศาลาพระอรหันต์นะคะ ก็เป็นเมืองโบราณนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ เป็นเมืองจำลองที่เสมือนจริงมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ โดยบริเวณรอบๆนะคะ เดี๋ยวอั้มจะพาเพื่อนๆไปดูชมนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจและสวยงามนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ เมื่อมาแล้วนะคะ เราก็จะตื่นตาตื่นใจนะคะนะคะ เพื่อนๆจ๋าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาจ้ะ ตามอั้มมาเลยจ้า ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะศาลาพระอรหันต์นะคะ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ในสวนรังสรรค์ของเมืองโบราณ สวนรังสรรค์เป็นพื้นที่กว้างใหญ่อยู่ด้านซ้ายของเมืองโบราณ หากมองจากแผนที่ทางอากาศนะคะ ประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากมายหลายอย่าง ได้แก่ศาลาทศชาติ สะพานลุง ขบวนเสด็จ พยุหยาตราทางชลมาศนะคะ เรือสำเภาไทยนะคะ ภายในศาลาพระอรหันต์เป็นที่ประดิษฐานพระอรหันต์ต่างๆหลายองค์ มีสะพานทางเดินทอดยาวไปเหนือน้ำ ระยะทางค่อนข้างไกลแต่ก็สร้างได้สวยงามนะคะ ตั้งแต่สะพานจนไปถึงอาคารทั้งหมด ในแต่ละส่วนของศาลาอรหันต์นะคะ มีพระอรหันต์แกะสลักอยู่หลายองค์ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสุดนะคะ มีพระศรีอริยเมตไตรยโพธิสัตว์นะคะนะคะ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ศาลาพระอรหันต์เมืองโบราณนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งสถานที่นะคะ ที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ อั้มเองก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ เมืองโบราณนะคะ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ด้วยพื้นที่กว่า 800 ไร่กันเลยทีเดียวนะคะ ที่รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆทั่วประเทศไทยไว้นะคะ รวมกันอยู่ที่นี่นะคะ การเที่ยวชมเมืองโบราณนะคะ เราสามารถเลือกได้ทั้งการขี่จักรยานไปเรื่อยๆ ตามใจตัวเองนะคะ หรือจะเลือกนั่งรถราง แวะไปตามจุดต่างๆนะคะ แล้วลงเดินชมนะคะ จนพอใจแล้วก็กลับมาขึ้นรถรางอีกครั้งนะคะ ซึ่งแต่ละวิธีก็จะทำให้เราได้เดินเที่ยวชมและสัมผัสบรรยากาศได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ค่ะก็อ้ำก็แนะนำนะคะสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะคะก็นะคะก็ไปเช้าเย็นกลับนะคะแล้วก็มาเที่ยวชมนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะจนถึง4 โมงเย็นโดยประมาณนี้นะคะ ค่าเข้าก็ 400 บาทนะคะ แต่ถ้าเราเอารถส่วนตัวเข้าไปนะคะ ก็จะจ่ายเพิ่มอีกคันละ 400 บาทนะคะ ก็จะสะดวกนะคะ ก็จะสะดวกอยู่นะคะ เพราะว่าข้างในนะคะแบบค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ แล้วเราก็จะสะดวกด้วยนะคะ ค่ะอ้ำก็นำนะคะ ภาพสวยๆนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ค่ะก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะอ้ำก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ กับการพักผ่อนวันหยุดนะคะ กับครอบครัวกับคนที่เรารักนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะว่าอ้ำจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักสาระน่ารู้มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ มาแล้วเราก็จะได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆนะคะนะคะ กลับไปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ แต่ละจุดแต่ละมุมนะคะ ท้องฟ้าก็สวยงามมากๆนะคะ โดยบริเวณรอบๆนะคะ เพื่อนๆถ้าชอบประมาณนี้ก็อย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยวชมกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้บายบายก่อนค่ะ